วัสดีค่ะ เป็นครั้งแรกนะเนี่ย ที่ได้เห็นอินเดียนสตรอเบอรี่ลูกโตมาก โตเท่ากับลูกตะขบใหญ่โต ลูกโตๆบ้านเราอะ เท่ากับมะเขือเทศเชอรี่เลยอะ ไม่กล้าที่จะไปกดออดเจ้าของบ้านขอเขาเก็บ เพราะอันนี้มันสุกจัดแล้วค่ะ โห เขาไม่เก็บเลยอะ แล้วดูนั่นน่ะ แต่มันจะไม่หวานนะคะ จะเป็นรสจืดๆ เหมือนกับกินแตงกวาลูกที่หวานนิดๆค่ะ มันก็เลยเหมาะสำหรับคนที่เขา คนที่เขาเดินป่า แล้วกระหายน้ำ เนี่ยเด็กๆก็ชอบเก็บกินนะ โอ้เสียดายจัง เสียดายมากเลย ลูกโต นี่ค่ะ มี มีทาง มีตรงนี้ แล้วก็มีตรงนี้อีก แล้วดูอันเนี้ยค่ะ เนี่ย เขี้ยวสิงโต <laughs> เป็นสีแดงเห็นชัดเลย จะพามาดูตรงนี้อีกนะคะ เนี่ย อินเดียนสตรอเบอรี่ อุ้ยแมว เนี่ย ตรงนี้ลูกไม่โตเท่าไหร่ แต่ตรงฝั่งนั้นนะลูกเบ้อเริ่มเลย แล้วเดี๋ยวเขาก็ตัดทิ้ง อุ้ยเสียดาย อยากเจอเจ้าของบ้าน <laughs> Indian strawberry.
What's that?
Indian strawberry here.
Oh, wild strawberries?
No.
Indian strawberries?
Uh-huh.
Oh, nice.
<laughs> But they never pick.
What's that?
They never pick. <laughs>
No. What's that thing? Camera?
Video.
Oh, nice.
<laughs> I want to pick, but nobody home. I want to pick.
Hold on a second. Hey, Shane! Yo, Shane.
<laughs>
Yo, there's a little old lady out here that wants you to pick your strawberries. Go for it.
Oh, thank you so much. Thank you so much.
Said thank you so much.
<laughs>
You're welcome.
Thank you. Thank you.
Hey, just throw that stuff over. I'll put it in the pile.
ได้เก็บ แล้วเห็นไหมคะ
Oh, you already got it.
ได้เก็บแล้ว นี่ นี่ เขาไม่กินหรอกค่ะ เพราะมันจืด มันจืด บางคนก็บอกว่า หวานเหมือนแตงกวา ตรงนั้น อุ้ย เห็ด เห็ดนะเนี่ย เก็บตรงนี้ ตรงนี้ลูกโต นี่ of course เขาบอก เป็นยาด้วยนะ แต่ลืมแล้วค่ะสรรพคุณของ อินเดียนสตรอเบอรี่เห็นไหมผู้ชายคนเมื่อกี้ เขาเป็นเพื่อนบ้านของบ้านหลังเนี้ยเขายังบอกว่าเป็นไวน์เป็นสตรอเบอรี่ป่าใช่ไหมบอกไม่ใช่ เนี่ย ไม่เคยเห็น ลูกโตขนาดเนี้ย นั่นแหละค่ะ โอ้ โห วันนี้ วันนี้เจอดีๆหลายอย่าง อันนี้สุกเกิน โอ้ ล้น เต็มกำมือแล้วค่ะ อ๋อ ดูสิ ดูสิว่าลูกโตขนาดไหนอ่ะ อุ้ย มัน วางไว้ตรงไม้ มันล้นมันมันล้นเดี๋ยวมันหล่นทิ้ง แล้วต้นอันนี้นะคะพอไปโดนมันจะเป็นกลิ่นเหมือนกับใบสาบเสือ ยังหาวอีก เขากำลังเขากำลังย่างอะไรกินอยู่หลังบ้านเนี่ยค่ะ แต่ไม่ใช่หมาเขานะ หมาหลังบ้านนู้น อ๋อ หมดละ หมดแล้ว อุ้ยมีตรงนั้นอีกลูกใหญ่เนี่ยค่ะต้นอันเนี้ย เอ๊ะไม่ใช่สิ ที่ได้กลิ่นเมื่อกี้ต้นต้นอะไร นี่ ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะที่สละเวลาเข้ามาชม ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ <chuckles>